ในการเล่นนะคะนั่นก็คือฮูลาฮูป ก็จะบอกว่าถ้าเล่นแบบเนี้ยก็คือแพ้ไง ก็อธิบายกติกาง่ายๆ วิธีการง่ายๆมากๆ ใครที่สามารถเล่นฮูลาฮูปได้นานกว่าถือว่าเป็นคนชนะไปเลย ง่ายมาง่ายมาใครอยากจะเริ่มก่อน อยากจะโชว์ลีลา
ให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
ให้ผู้หญิงเริ่มก่อนนะโม่ สู้ๆนะ ถ้าใครอยู่นานกว่าถือว่าชนะนะจ๊ะ1 2 3เริ่ม แหม จะเป็นลมไหม พูดไม่ออกละนานมากทำไปได้ทั้งหมด 45 วินาทีค่ะ
ว่าเราเข้าไปทำโทษเลยนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดูถูก ไม่รู้ซะแล้วผมเนี่ยอยู่กับอะไรห่วงๆนี่ตั้งแต่เล็ก
ทำไมคะ
เป็นหลวงรอด ไม่ใช่
เราให้ฮูลาฮูปค่ะพี่โคม เมื่อกี้น้องเขาเนี่ยทำไปได้ 45 วิถ้าพี่โคมทำได้มากกว่าแค่ 46 วิชนะไปเลย แค่นั้นเองใช่ไหม
แค่นั้นเอง
15 วิพี่ก็เหนื่อยแล้วจริงๆเฮ้ยพี่โคมเราเป็นผู้ชายต้อง
จริงเหรอ ข่มเราด้วยอ่ะพี่หันมาดูสายตา
พี่เปิดดูซิกแพคเลยโชว์
ไม่มีอ่ะ
โอเคไหมพี่โคมพร้อม ขอลีลานะขอลีลา อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้
ไม่ได้เลยก็อยากโชว์ลีลา
โชว์ลีลาไม่ได้แล้วค่ะ พี่โคมเนี่ยนะคะทำไปได้ทั้งหมด 11 วินาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นกันแล้วนะว่าทีมไหนที่จะต้องโดนลงโทษแก๊งบอยแบนด์ของเราเอง
ไม่คือเราบอยแบนด์ไงเราทำผู้หญิงไม่ล
เออมาดู
ไม่แก้แล้ว
เลย
สาวไม่พูดเลยอ่ะ
ไม่นับนี่ไม่นับ
อ่ะมาดูบทลงโทษกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเกมนี้บทลงโทษก็คือ
แปรงด้วยอะไรสักอย่างดิ แปรงเกลือแปรงอะไรเงี้ย
คนเราเนี่ยนะถ้าอยากจะแบบว่า
แปรงวาซาบิ
องค์ประกอบบนใบหน้าดูดีเนี่ยฟันเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ต้องถอดที่ดัดฟันปะ
ไม่รู้แหละว่าการจะทำให้ฟันสวยเนี่ยจะต้องทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ทำไงอ่ะ
ใส่ที่ดัดฟันอยู่ปะ
อ๋อรู้แล้วเอาวาซาบิ เอาวาซาบิมาป้ายฟันของอะไรอ่ะ โอเคเลยค่ะพี่ค่ะก็เนี่ย
เก็บปากไม่ได้
อ่ะถ้าอยากจะฟันสวยเนี่ยนะ เวลาเราแปรงฟันเราก็ต้องมีน้ำยาบ้วนปากใช่ไหมจ๊ะ นี่จัดกันมาให้เลย มีกี่คนมีกี่คน5 คนใช่ไหมบอยแบนด์เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราต้องมีแบบ อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะมีอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยการวอร์มอย่างเงี้ยลมหายใจจะได้แบบว่าชื่น อ่ะถ้าอยากจะสดชื่นเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนนะคะอมน้ำยาบ้วนปากคนละ30 วินาที
ปากเปื่อย
มันเป็นเวลามาตรฐานเลยนะ30 วิเนี่ยโอเคไหม
ไม่
ถ้าแสบก็ต้องทนแต่ถ้าแสบเกินไปอาจจะถ้าอยากจะเกินก็แล้วแต่ เกินจะดีเหรอไม่ดีนะโอเคหยิบกันคนละแก้วเลยจ้ะเลือกเลย
ชน
เอาเราชน ตำจอก
บ้าน
ตำจอกคนดับ แปลว่าอะไรนะ
ชนแก้ว
สังเกตน่าจะดี
เว้ย
โอเคหนุ่มๆ
หมดแก้วเออ ใส่ไหมอ่ะ
พร้อมกันนะพร้อมกัน1 2 3
พี่เป่าไม่หมดอ่ะ
เอาไม่หมดอ่ะ ดูพี่คมเลย
จับเวลาอยู่นะคะตอนนี้จับเวลาอยู่
ดูพี่คมเลยมีกลัวจริงด้วยอ่ะ
แล้วกี่วิแล้วกี่วิแล้ว
ไหลไหล
10 9 8 7 5 4 3 2 1
อ่ะน้ำลายยืด
เออต้องบังซะหน่อย
ชื่นไหมคะ
พี่โคมสะอาดสุดแล้ว
อ้าวเฉดทำไมทำไม
ก็สดชื่นอย่างกับบอยแบนด์
ไหนๆลองทำเสียงแบบพี่โคมกันทุกคนเลยสิ
ปากเบิร์น
โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน
แดงตรงใต้คางเลยอะ มีน้ำเปล่าไหมมีน้ำเปล่า